โพนหาดฟาร์มสวัสดีบ้านแล้วครับ ภารกิจแรกครับ เอาไม้มาลงครับผม เอาไม้มาลงและกามาเบิงต้นไม้ครับต้นหมากโอ้ยยอมรับสภาพครับ อันนี้ก็น้องไส้ถอนมันไปแล้วครับ พอได้ค่าน้ำมันครับ7-8 พัน ชูก้าชูก้ายกมือหน่อย ครับเถียงหน้าเฮาครับผม น้องน้ำมาเริ่มแห้งแล้วครับ เดี๋ยวเฮาไปสูบน้ำหัวต้นไม้แล้วก็ขนไม้ไปไว้เถียงหน้าหน่อยเฮาครับ ไปเลย
ภารกิจแรกของเราวันนี้นะคะ ก็คือจะมาช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นภรรยา สวัสดีค่ะ ภารกิจแรกของเราวันนี้นะคะ ก็คือ รดน้ำต้นไม้ให้คุณพ่อค่ะ
นี่เราให้อาหารปลา
แล้วก็ให้อาหารปลานะคะ
เฮ้ย รดให้เปียกกว่านั้นนะ
นี่นะคะก็จะเป็นผัก แมงลัก
มาดูนี่ดิแม่ให้อาหารปลา
ค่ะฝั่งนี้นะคะเราก็จะมา ให้อาหารปลากัน
มาทางนี้เหรอก่อน
ฉันชอบกล้องมากเลย นี่นะคะโอ้โหปลาเยอะมาก
ซูมให้เขาดูหน่อย อยู่ตรงนี้แหละแม่เดิน
นี่นะคะทุกคนค่ะ เยอะมากเลย นี่ก็คือจะเป็นปลาในบ่อที่เราเลี้ยงไว้ทั้งหมด
ซูมให้เขาดูใกล้ๆให้ได้เห็น
นี่นะคะ โห อันนี้จะเป็นปลาอะไรบ้างคะ
มีปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะคะ
ปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลา
อืม
ยี่สก
เยอะมากเลยค่ะ
ก็ปลาทับทิมแต่ปลาทับทิมรู้สึกไม่ค่อยเห็นเลย
<laughs>
ปลานิล นี่ยังเยอะเลยอ่ะ พอละตอนเช้าให้ไปแล้วรอบนึง
ค่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
เรื่องของกูค่ะ
นี่นะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณยายเป็นอะไรกับเจ้าของสวนคะ
เป็นแม่
อ๋อแม่ใช่ไหมคะ อันนี้คือต้นไม้ที่คุณยายเอามาปลูกพวกแมงลักหรือว่าพวกกะเพราก็คือคุณยายมาปลูกเองใช่ไหมคะ
เลิกแม่นเบิดนั่นล่ะ
อ๋อ ปลูกนานไหมคะ
ปลูก3-4 วัน
รีวิวแบบว่า ดินที่นี่ได้ไหมคะว่ามันดีไหมแล้วแบบว่ามันปลูกแล้วมันขึ้นไหมคะ
นี่ไงมันขึ้นอยู่นี่
อ๋อ มันขึ้นง่ายไหมคะ หรือว่าต้องแบบมาลดบ่อย
ง่ายดิ
อ๋อ นี่นะคะก็จะเป็นป่าทุกคนดูเยอะมากเลยค่ะ เราจะซูมให้ดู เยอะมากจริงๆค่ะ นี่จะเป็นปลาเลี้ยงนะคะ แล้วก็จะเอาหัวอาหารมาให้ทุกๆวัน
คือแม่นเบิดเลยทางมาโจะ
เลย นี่ก็จะเป็นเถียงนาน้อยของเรา นี่นะคะ เสร็จไปได้ครึ่งหนึ่ง เสร็จไปได้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมา อัปเดตต่อไปเรื่อยๆให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศของโพนหาดฟาร์ม ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กำลังจะพัฒนาสวนให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะ จากตอนแรกที่เรายังไม่มีต้นไม้ปลูกเลยจนตอนนี้เราพัฒนาแบบ ยังไม่ถึงปีเลยค่ะจำได้ว่าเดือน คุณพ่อเพิ่งเอามาปลูกเดือนมีนา พวกต้นหมาก ตอนนี้ก็คือมีต้นไม้หลายต้น มีปลาเลี้ยงแล้วก็หลายอย่าง ล่าสุดก็คือเป็นเถียงนานะคะ ก็ เก่งมากๆแล้วค่ะ ก็ฝากคุณผู้ชมนะคะ รอติดตามต่อไปว่าเราจะมีอะไรมาเพิ่มในสวนนี้นะคะ ก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะกำลังทำอะไรคะ
ไม้มาเก็บครับทำ
อ๋อเอาไม้มาเก็บนะคะ
กระท่อมไปนะครับ
ไม่ทำกระท่อมต่อนะคะ
แล้วก็จะทำเป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่าง แล้วก็ทำแบบง่ายๆครับ ทำเป็นลูกกรงนะครับ เล็กก่อนนะครับ หน้าต่างแล้วก็มาทำเป็น ไม้ฝาเชอร่านะครับ แล้วทำเป็นห้องนอนเล็กๆนะครับ
อย่าไปโหดมันกกกะเดา
ตรงนี้ก็ทำเป็นระเบียงครับ ระเบียงนั่งหันหน้าดูต้นไม้ดูทุ่งนานะครับ
นั่นมึงเห็นบ่นั่นห้อยอัน คุณน่ะ
ค่ะ
โอเคครับผม
แม่นเบิดเลยน่ะ
ลุยภารกิจต่อไป สูบน้ำจาก เรือ ยนต์นะครับ เรา ของเล่นใหม่นะครับ สูบ
มันแลนหนีเลยเด้อมื้อนั้นมันแลนตู้หัวว่าซั่น
แล้วก็ เราประกอบเรือนะครับ เดี๋ยวพายมาดูนะครับว่าจะใช้งานได้โอเคไหม
ต้องไปไกลๆก่อนปะวะ
นี่ว่าลงนี้ นู่น
นี่ฮะง่ายๆครับ
ไหน
เราสั่งสาย
นับไปทางพุ่นเออ
มา 20 เมตรแล้วก็
ว่าลงไปมันบ่ทันได้กินแล้วมันได้กินซุมื้อ
จัดการ
ไม่เขา
แล้วกูดีใจเลยมันว่า
ถ่ายคลิปอยู่เลยอะ
รถง่ายๆครับว่าจะโอเคไหม
มันสิเบิดแล้วเด้อเฒ่าเอ้ย
นู่นเปลี่ยนสายลูก
มันบ่มีป้าเด้มึงว่าป้าอันอีหยังน่ะ
โอเคงานต่อไปเรามาลองรดต้นไม้ด้วยเรือของเรานะครับ ว่าจะใช้งานได้โอเคไหม เดี๋ยวไปดูปลายสายนะครับ สตาร์ทครับผม
เบาๆดิลูกมันปรับได้นี่มันปรับได้นี่มันหมุนลงอีกได้ เออเอาให้มันใส่นี้เลย ปิดก่อน
นั่นมันพลาดนั่น
เอาเดินมาด้วยสิ ก็จะหลุด
มันพลาด
เอาสาเอาทิ่มลงสิ
หนูทำดีแล้ว
มาค่ะน้อง เออต้นหมากหลายๆ
<laughs>
ปรับไม่ได้เหรอ
พอเร่งพอเร่ง
นั่นละเอาไปไป
อย่างนั้นแหละดีแล้ว
พ่ออย่าเล่นมันปรับไม่ได้เหรอ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ถอยหลังค่ะน้องถอยหลัง
ต้นหัวแหละ
เลิศเลิศไม่จับ
หยุดค่ะน้องหยุด
จับซอยแม่คนเนี้ยมันสิดี
ถอยหลังค่ะน้องถอยหลัง
แล้วมัน ไว้เรียนสงกรานต์
ถอยหลังค่ะ หนูขึ้นกล่องเนาะ ถอยค่ะน้องระวังค่ะน้อง มาค่ะ หยุดค่ะน้องหยุดหยุดค่ะ
ยาโคมานั่น
ถอยค่ะน้องค่ะ
ตรงไปเลยแม่ตรงไปเลย ยังไปแม่
ยายจะทำเองเหรอ
เอา ถ้าพุ่นเออหดไป หดไปโลดให้มันเปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนหยังไปเพราะได้หญ้าเกิด วางไหนบ้านหอนมาหอดได้นั่น
แม่ภาพมันสิภาพเบิ่งเนี่ย
พับพับ
แม่พยายามจะเดินไปนี้แม่
แม่ม้วนออกให้
เดิน
เออ
บ่ทันได้หอนหอดหันมาแม่น
นี่
หดเบิดโลดหดหญ้านำ
ฟัง
หดใส่หน้าพ่อ
เออนั่นละนี่นั่นนั่น
เอาตายเบิดแล้วนี่นั่นนั่นอยู่ แต่ป้านี่นี่เห็นบ่นี่สาย
ครับพี่น้องครับวันนี้เฮามาแก้ตัวมาลองปรับ งานของการใส่เรือรถต้นไม้นะครับเนาะหมู่บ้านสายมันยาวครับผู้เฒ่ามันก็ลากบ่ไหว ผมก็เลยตัดออกมาเหลือจาก20เมตรเหลือ10เมตรครับแล้วก็เฮ็ดตัว ลอยน้ำให้เราครับเนี่ยเวลาเราลากมันสิบ่ต้อง ป้องกันเรือล่มนะครับเนาะ เรามาใส่งานเบิ่งครับว่ามันสิลากไปแล้วก็ใส่งานได้ดีบ่ เพราะว่าการลากสายผู้เฒ่าก็แห้งอาจสิบ่ถึงครับ ติดตามครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ป้องกันเรือลมเขาสามารถลากได้ ถือว่าโอเคครับสำหรับครับ โอเค การลากเรือการเรือมันเดินตามรอบ ปลายสายไปหาเรือ ถึงไหมถึงไหม
ถึง
ถ่ายลงน้ำด้วยเวลาน้ำมันลงในน้ำก็จะให้อากาศของปลาด้วย โอเค
ทำไมไปโรงเรียนเป็นกับเขาด้วย
สรุป การปรับปรุงเรือรถต้นไม้เฮาก็สำเร็จครับ ถือว่าลดความยาวของสาย 20 เมตร เหลือ 10 เมตรนะครับก็ทำให้ตากับยายสามารถดึงเรือแล้วก็ เฮ็ดแนวกันเรือล่มนะครับเนาะเป็น ท่อ PVC ครับกันสามารถลากได้ครับลากไปลากมาได้ครับก็หวังว่าตากับยายสิ ลากไหวนะครับเนาะเจอกันในพี่หน้าครับผมสวัสดีครับโพนหาดฟาร์ม